สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับกระผมอาจารย์พีรวัส ศรีสง่าก็กลับมาเรียนรับใช้ท่านอีกครั้งนะครับนะสำหรับช่องนะ ของมูลนิธิสมาคมโหราศาสตร์นานาชาตินะครับกับรายการคุยเฟื่องเรื่องโหรานะครับสำหรับ มูลนิธิมูลนิธินะครับสมาคมโหราศาสตร์นานาชาตินี้นะครับก็เปิดสอนนะสรรพวิชาทั้งหลายเลยนะทั้งในเรื่องของการพยากรณ์นะครับหรือว่า วิชาในภาคปฏิบัตินะครับนะในเรื่องของพระเวทวิทยาคมอักขระเลขยันต์พิธีกรรมทั้งหลายเยอะแยะมากมายเลยนะครับท่านสนใจที่จะเรียนรู้ศึกษาเสิร์ฟสารนะครับเรียนเชิญได้นะครับสำหรับเบอร์โทรในการติดต่อนะในกรณีที่จะโทรเข้ามาสอบถามก่อนนะครับจะมีอยู่สองเบอร์ก็คือเบอร์ ศูนย์ สอง หก สอง เก้า แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง ถึงสองนะครับก็สามารถที่จะโทรเข้ามาสอบถามเกี่ยวกับวิชาทั้งหลายที่ท่านสนใจนะครับซึ่ง มีคณาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒินะครับผู้ทรงซึ่งความรู้ความสามารถในสรรพวิชาทั้งหลายเนี่ยนะครับคอยที่จะ รอรับท่านเป็นศิษย์นะครับเพื่อที่จะได้ประสิทธิถ่ายทอดวิชาทั้งหลายนั้นให้แก่ท่านนำไปใช้ให้เกิดเป็นคุณประโยชน์ทั้งกับตนเองและผู้อื่นต่อไปนะครับสำหรับอาจารย์พีรวัส ศรีสง่านั้นก็รับหน้าที่เป็นครูผู้สอนวิชาอักขระเลขยันต์นะครับอยู่ที่สมาคมโหราศาสตร์นานาชาตินะ โครงการป้อมปราบศัตรูพ่ายนั่นเองนะครับก็จะสอนทุกวันอาทิตย์นะครับเวลา สิบห้านาฬิกาจนถึง สิบเจ็ดนาฬิกานะครับก็คืออาทิตย์ละสองชั่วโมงนั่นเองนะครับสำหรับรุ่นหน้าก็จะเป็นรุ่นที่เจ็ดนะครับก็วิชาที่จะสอนก็เป็นเรื่องของอักขระเลขยันต์การสร้างวัตถุมงคลทั้งหลายโดยการน้อมนำพระยันต์ของครูบาอาจารย์ซึ่งเป็นพระสุปฏิปันโนผู้ทรงภูมิรู้ภูมิธรรมนั่นเองนะครับมาสร้างรวมถึงมีวิชาพิธีกรรมเบื้องต้นนะครับประกอบอยู่ในหลักสูตรคือการทำน้ำมนต์ธรณีสารเรื่องธรณีสารนี่เดี๋ยวต้องมาเรียนรับใช้กันในโอกาสต่อไปเพราะมีรายละเอียดอย่างไรจึงจะเรียกว่าต้องธรณีสารนะนั่นแหละน้ำมนต์ธรณีสารก็ใช้ในการนั้นนะครับเรื่องของการเบิกเนตรพิธีกรรมในการเบิกเนตรเทวรูปนะก็จะมีประสิทธิให้ในหลักสูตรอักขระเลขยันต์เพื่อที่จะให้ท่านนำไปเป็นวิชานะครับนำไปเป็นวิชาเพื่อประโยชน์ของผู้อื่นและของตนเองนะมีผู้ที่ต้องการจะเบิกเนตรเยอะแยะนะแต่หาครูบาอาจารย์ไม่ได้เช่นถวายของพระภูมิถวายของคุณตาคุณยายนะเทวถวายบริวารช้างม้าทาสาทาสีนะนางรำอ่า นำไปถวายไม่ได้เบิกเนตรไม่ได้ประจุหัวใจนะก็คงจะไม่เกิดเป็นพลังงานอะไรก็เหมือนกับการนำอิฐหินปูนทรายนำเรเซนเรซินนะครับไปวางให้เกะกะศาลเปล่าๆฉะนั้นวิชาเบิกเนตรก็มีความสำคัญที่ถ้าท่านได้เรียนรู้ได้รับการประสิทธิไปแล้วจะสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้อย่างแพร่หลาย นะครับสำหรับ ครั้งนี้นะครับก็มาต่อเนื่องจากที่เรียนรับใช้ไว้เมื่อครั้งที่แล้วนะจนถึงเรื่องของการจัดเครื่องบูชาพระภูมิเทวานั่นเองนะครับอันว่าพระภูมินั้นก็เป็นคติที่คนไทยเราเนี่ยนะยึดถือคือจัดตั้งศาลพระภูมิไว้ในครัวเรือนเคหสถานเยอะแยะมากมายนะครับบางท่านก็จะมีคติในการไหว้บูชา เป็นรูปแบบของตัวเองหรือว่าแตกต่างกันไปนะครับเอาคติหลักนะวันนี้จะนำคติหลักซึ่งเป็นคติที่สามารถใช้ได้กับทุกที่นะครับในเรื่องของการบูชาพระภูมิเนี่ยมาเรียนรับใช้ท่านนะครับนะเพราะว่าหลายท่านก็อาจจะยังไม่มีความรู้ไม่ได้จัดเครื่องบูชาหรือประสงค์จะจัดมีความศรัทธาจะจัดแต่ไม่รู้จะจัดอย่างไรจึงจะได้เป็นอานิสงส์อ่ะก็มาต่อกันเลยนะครับสำหรับการไหว้บูชาพระภูมิชัยมงคลหรือพระชัยมงคลนั้นนะครับก็ถือว่าเป็นเทวดาพระองค์หนึ่งนะก็จะต้องใช้คติในการจัดน้ำห้าอย่างนะน้ำเขียวน้ำแดงน้ำเปล่านมสด น้ำชาหรือกาแฟดำนะครับมีศรัทธามากกว่านั้นก็จัดผลไม้สักห้าอย่างอันว่าผลไม้ที่ท่านจะจัดห้าอย่างเก้าอย่างนี้นะครับท่านจะต้องเว้น จากผลไม้ที่ชื่อไม่เป็นมงคล นะชื่อไม่เป็นมงคลเช่นอะไรมังคุดนะละมุดพุทราอย่างนี้เว้นนะอร่อยแค่ไหนสีสวยงามแค่ไหนก็ควรเว้นเนื่องจากชื่อไม่เป็นมงคลนามนั่นเองนะครับผลไม้ที่มีหนามก็ควรเว้นนะครับผลไม้ที่มีหนามก็ควรเว้นในการที่จะจัดเป็นเครื่องบูชา นะครับก็จัดไปนะครับหมากพลูบุหรี่นะ ก็ไม่ควรขาดนะเพราะว่าอันว่าหมากพลูบุหรี่นี่เป็นของโบราณเลยละคนเฒ่าคนแก่รุ่นโบราณโบราณมาหรือว่าในรุ่นปู่ย่าตายายเราที่เราเห็นเนี่ยก็ล้วนแต่นะครับ กินใช้หมากพลูบุหรี่ทั้งสิ้นฉะนั้นควรจะต้องมีนะครับก็เป็นเครื่องบูชาพระภูมิที่ถูกต้องนะครับจุดธูปเก้าดอกตายายจุดห้าดอกเห็นไหมคติในการจุดธูปยังมีความแตกต่างกันนั่นคือเรื่องของความรู้เรื่องของคติจารีตพิธีนะคุณตาคุณยายก็จุดสักห้าดอกนะครับพระภูมิเทวานะก็จุดเก้าดอกนะครับเครื่องบูชาก็จัดไปอย่างที่อาจารย์บอกนะมีมากก็จัดมากมีน้อยก็จัดน้อยนะมีศรัทธามากท่านก็จัด ให้ครบตามคตินะวันดีคืนเด่นก็จัดให้เต็มที่ไปเลยนะครับเพราะจะเห็นได้ว่าการบูชาขอพรจากเทวดาทั้งหลายเนี่ยนะครับบางคนก็ขอพรสำลิดผลบางคนก็ขอพรไม่สำลิดผลอย่างที่เคยเรียนก็มาจาก เรื่องของคติเหล่านี้นะศรัทธานะครับเครื่องบูชาองค์การพระคาถานะครับสามสิ่งนี้มีความสำคัญนะมีความสำคัญมากในการที่จะ กระทำพิธีกรรมอันเกี่ยวเนื่องกับเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของสูงจำเป็นต้องมีนะครับสำหรับในยุคปัจจุบันเนี่ยนะก็จะมีคติความเชื่อความศรัทธาในเรื่องของ ที่เขาเรียกกันว่ามูเตลูอย่างแพร่หลายเลยมีหลาย วิชาหลายเรื่องนะที่เป็นการมูเตลูเพื่ออะไรนะครับนะทุกคนทุกท่านย่อมปรารถนามงคลให้เกิดขึ้นแก่ตัวนะทั้ง เสน่ห์เมตตามหานิยมนะทั้งเรื่องของโภคทรัพย์แก้วแหวนเงินทองลาภผลลาภลอยลาภทางการเสี่ยงนะปกติไม่มีดวงชะตาบอกว่าไม่มีแล้วไม่มีจริงๆก็จะต้องพึ่งนะศาสตร์เหล่านี้ซึ่งเป็นศาสตร์ มูเตลูซึ่งก็จะมีแยกออกไปทั้งสายขาวและสายดำนะครับสำหรับ ในส่วนของอาจารย์พิวัฒน์ที่สอนอยู่เช่นวิชาอักขระเลขยันต์เนี่ยนะครับก็เป็นวิชาที่จะสร้างวัตถุมงคลต่างๆที่เกี่ยวกับอักขระเลขยันต์ซึ่งถ้านับเป็นมูเตลูก็เป็นมูเตลูสายขาวคือน้อมนำมาจากพระรัตนตรัยน้อมนำมาจากของสูงของผ่องใสนั่นเองฉะนั้นการที่จะ ไปลงนะหรือไปรับการประสิทธิ ศาสตร์เกี่ยวกับมูเตลู ก็ควรที่จะพิจารณาแล้วเลือกสักนิดหนึ่งนะเอาสายขาวดีกว่านะสายดำนี่บางทีก็ได้ผลระยะสั้นไม่จีรังไม่จีรังนะอาจจะมีผลข้างเคียงอาเพศอาถรรพ์อะไรติดตามมาบางท่านเขาก็ถามว่า สายดำเป็นยังไงอาจารย์เอายกตัวอย่างก็อย่างเช่น ที่มีส่วนประกอบของวัตถุอาถรรพ์นะเช่นน้ำมันพรายอย่างเงี้ยนะก็นับเป็นสายดำนะครับผลก็อาจจะรุนแรงแต่ในระยะสั้นไม่จีรัง นะครับที่สำคัญก็อาจจะมีผลข้างเคียง เป็นประการอื่นซึ่งเราไม่ได้ไม่ได้ต้องการแหละแต่มีมานั้นก็ถ้าจะเลือกใช้ก็เป็นสายขาวนะอย่างเช่นนะปัจจุบันนี้ก็แพร่หลายเลยก็คือวิชาลงณหน้าทองนะก็มีหลายสายหลายคตินะนะครับลงแผ่นทองคำเปลวสุวรรณบริสุทธิ์นะลงบนใบหน้านะต้องใช้สุวรรณบริสุทธิ์นะต้องใช้แผ่นทองคำเปลวบริสุทธิ์นะอย่างสำหรับอาจารย์พิวัฒน์ก็จะมีการลงณหน้าทอง ลงบนเนินสำคัญทั้งเก้าบนใบหน้าด้วยแผ่นทองคำเปลวบริสุทธิ์ซึ่งไม่ใช่แผ่นทองคำเปลวเปล่าๆแล้วเอาไปแปะเอาไปลงนะครับเป็นแผ่นทองคำเปลวที่ลงอักขระเลขยันต์ทั้งในด้านของเสน่ห์เมตตามหานิยมและในด้านของโภคทรัพย์นะโชคลาภนะลงบนแผ่นทองคำเปลวนั้นและนำแผ่นทองคำเปลวนั้นล่ะลงต่อบนใบหน้าบนเนินสำ สำคัญทั้งเก้าซึ่งจะมีความหมายเกี่ยวกับเรื่องต่างๆนะจะเป็นเนินอะไรบ้างก็ มาสอบถามส่วนตัวหรือเข้ามาร่ำเรียนเป็นเรื่องเป็นราวให้ละเอียดวันนี้บอกแค่เพียงสังเขปนะครับฉะนั้นบางทีลงกันเต็มหน้าท่านก็ต้องเห็นนะลงกันเต็มหน้านี่ใช้แผ่นทองคำเปลวเยอะเลยนะต้องใช้แผ่นทองคำเปลวบริสุทธิ์นะจึงจะเข้าสู่ร่างกายได้แบบ สมบูรณ์และเป็นมงคลไม่มีการต่อต้านอย่างร่างกายนั้นแผ่นทองคำวิทยาศาสตร์ใช้ไม่ได้นะครับนะใช้ไม่ได้นะครับต้องใช้แผ่นทองคำเปลวบริสุทธิ์นั่นก็เป็นวิชาหนึ่งด้านมูเตลูนะมุ่งหวังอะไรก็มุ่งหวังให้เกิดเป็นคุณประโยชน์กับตนเองนะอย่างเช่นผู้ที่ต้องทำอาชีพเกี่ยวกับการพูดก็ดีนะการค้าการขายการพบปะผู้คนก็ดีศิลปินดารานักแสดงก็ดีนะถ้าจะต้องการให้โดดเด่นเป็นที่จดจำนะเป็นที่รักเป็นที่เมตตาแก่ผู้ที่ได้พบเห็นนะก็จะต้องใช้สายวิชา ทั้งหลายที่เกี่ยวกับมูเตลูนี่แหละลงนะครับนะก็เป็นความเชื่อหนึ่งเป็นเรื่องของวิชาซึ่งสืบทอดกันมาเป็นลายลักษณ์อักษรรุ่นต่อรุ่นหนึ่งนะครับฉะนั้นก็เลือกนะเราเลือกได้นะจะเลือกสายขาวหรือสายดำเราเลือกได้นะครับเราเป็นผู้เลือกนะนั้นต้องมีความรู้ประกอบจึงจะเลือกได้ถูกต้องนะครับนะก็ คุณประโยชน์ก็ มุ่งหวังในหลายๆด้านนะวิชาก็มีหลากหลายเช่นกันนะท่านก็เลือกเอาตามจริตตามความชอบนะครับสำหรับในเรื่องของวิชา เ, เกี่ยวกับการมูเตลูนะก็เคยมีผู้สอบถามมาแล้วว่าบางทีว่าหรือว่าเป็นเรื่องของการพิธีกรรมที่เกี่ยวกับการไหว้บูชาทวยเทพเทวาทั้งหลายนะก็มีผู้สอบถามมาเกี่ยวกับเรื่องของคาถาบูชานะเทวดาแต่พระองค์แต่ละพระองค์เช่นพระพรหมนะพระนารายณ์ นะพระวิษณุ พระรามพระลักษณ์อะไรก็แล้วแต่นะครับที่เป็นคติในการบูชาเนี่ยถามมาว่าถ้าไม่สวดคาถาบูชาได้ไหมบางทีคนเยอะนะเข้าไม่ถึงมองไม่เห็นสายตาก็ไม่ค่อยจะดีบางคนก็เฒ่าชราแก่ชราแล้วแต่ยังมีศรัทธาที่จะไปไหว้บูชามองไม่เห็นจะเบียดเข้าไปก็ลำบาก ไม่ว่าคาถาบูชาได้ไหมนะถ้าจำได้ในช่วงต้นเทปที่อาจารย์พิวัฒน์เรียนรับใช้ท่านนะครับจะต้องประกอบไปด้วยสามสิ่งสำคัญจึงจะเกิดเป็นผลสำเร็จก็คือ ศรัทธาเครื่องบูชาองค์การพระคาถาฉะนั้นถามว่าถ้าไม่ว่าองค์การพระคาถาได้ไหมได้แต่ถ้าหากหวังผลสำฤทธิ์ให้เต็มให้บริสุทธิ์ให้ผ่องใสก็ควรจะต้องว่าลำบากหน่อยก็ต้องพยายามเพราะความพยายามในความยากลำบากมันก็คือความศรัทธานั่นเองท่านมีศรัทธาท่านทำได้หมดแหละครับนะท่านทำได้หมดให้ยากลำบากแค่ไหนนะบุกน้ำลุยไฟหากมีศรัทธาเรื่องเล็กฉะนั้นควรจะว่าก็รอจังหวะดีๆครับเบียดเข้าไปนะหรือเตรียมคาถาตั้งแต่จากบ้านเลยก็ได้นะเช่นบูชาพระพรหมนะคาถาในการบูชาพระพรหมก็มีหลากหลายเราเตรียมมาจากบ้านเลยก็ได้นะในอินเทอร์เน็ต search ดูก็มีบอกละนะไม่จำเป็นจะต้องเป็นคาถาบูชาเฉพาะของพระพรหมองค์นั้นๆหรอกนะถ้าเข้าถึงก็ใช้ของสถานที่นั้นถ้าเข้าไม่ถึงก็เตรียมตัวจากบ้านไปนะรวมถึงคาถาในการบูชาเทวดาพระองค์ต่างๆด้วย ควรต้องมีเพื่อให้เป็นผลสำฤทธิ์แล้วก็ให้บังเกิดเป็นความผ่องใสไม่ค้างคาใจนั่นเองนะครับ สำหรับคำถาม ข้อต่อไปก็มีผู้ถามมาเช่นกันว่า คุณประโยชน์ล่ะอาจารย์ ในเรื่องของการพิธีกรรมก็ดีการมูเตลูก็ดีหรือในเรื่องของสรรพวิชาทั้งหลายก็ดีคุณประโยชน์คืออะไรก็บอก ในเทปในในรายการเนี้ยว่ามาบ้างแล้วว่านะย้ำอีกทีก็ได้ว่าก็มุ่งหวังประโยชน์ให้เกิดแก่ตนเองหรือครัวเรือนหรือกิจการร้านค้าของเรานั่นแหละเป็นประโยชน์ที่เกิดจากสิ่งเหนือวิสัยไม่ใช่ประโยชน์จากการที่กระทำไปตามธรรมชาติเช่นการค้าการขายก็ขายไปตามธรรมชาติขายไปตามธรรมดาของความรู้เราการพูดการจาก็พูดไปตามจริตพูดไปตามความรู้ความสามารถที่มีอย่างอาจารย์พีรวัตรนี่เมื่อก่อนเป็นคนไม่พูดนะสมัยก่อนเนี่ยนะเป็นคนไม่ค่อยพูดพูดน้อยนะจะพูดเฉพาะสำหรับผู้ที่สนิทเพราะว่าดวงชะตาเป็นเช่นนั้นนะแต่ใช้วิชาช่วยนะก็ในปัจจุบันก็สามารถทำหน้าที่เกี่ยวกับเรื่องของการพูดได้ดีดีไม่ดีท่านก็ตัดสินเอานี่เกิดจากวิชานะไม่ใช่เกิดจาก ธรรมชาติในตัวเองปกติไม่พูดพูดน้อยน้อยมากนะครับนั่นก็คือวิชานะก็เป็นประโยชน์เป็นประโยชน์นะครับฉะนั้นการที่เราจะประกอบพิธีกรรมก็ดีนะ ทั้งเรื่องเล็กและเรื่องใหญ่ สิ่งที่ท่านควรจะมีนะครับก็คือเรื่องของความรู้ นะท่านต้องมีความรู้ประกอบนะครับเพื่อที่จะได้ให้การประกอบพิธีกรรมทั้งหลายนั้นนะบังเกิดเป็น ความผ่องใสหนึ่งเป็นผลสำฤทธิ์อีกหนึ่งนะประกอบให้ถูกต้องกับเทพเทวาท่านรับโมทนา ในกุศลเจตนาของท่านแน่นอนนั่นคือคุณประโยชน์นะครับนะคุณประโยชน์จะเกิดขึ้นได้เต็มที่ก็จะต้องประกอบไปด้วยการกระทำที่ถูกต้องตามคตินะฉะนั้นสุกเอาเผากินนี้มิควรเลยมิควรนะครับแต่ว่าคนเรารู้ไม่เท่ากันนะรู้ไม่เท่ากันดังนั้นเรารู้น้อยก็ควรขวนขวายให้รู้มากนะครับเราทำสิ่งใดก็แล้วแต่นะทำด้วยความตั้งใจเนี่ยนะ ผลเกิดขึ้นมากกว่าผู้ที่ทำไปโดยไม่ตั้งใจนะแน่นอนนะครับสำหรับ วันนี้ก็ในเรื่องของมูเตรูนะครับก็น่าจะ ได้ความรู้บ้าง พอสมควรนะแต่ถ้าจะเอาให้ทั้งหมดนะสามวันสามคืนก็ไม่จบนะครับก็เดี๋ยวจะมาเรียนรับใช้ในโอกาสต่อๆไปหรือถ้าท่านต้องการทราบเรื่องใดเป็นพิเศษท่านก็ติดต่อเข้ามาทางสมาคมทางช่องทางการติดต่อต่างๆนั่นแหละฝากคำถามไว้ฝากเรื่องที่ท่านต้องการที่จะรับรู้รับทราบไว้นะครับไม่เฉพาะในเรื่องพิธีกรรมหรือในเรื่องของอักขระเลขยันต์นะในทุกๆเรื่องที่เป็นสรรพวิชานะครับมีครูบาอาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิจะให้ความกระจ่างกับท่านแน่นอนนะครับฉะนั้นก็ฝากไว้นะครับศรัทธาเครื่องบูชาองค์การพระคาถาอาจารย์พิวัตรอยากให้ทุกท่านสำลิดนะในโมทนาสำลิดในสิ่งที่หวังนะในสิ่งที่ต้องการสมดังเจตนามโนสารซึ่งเป็นเรื่องเหนือวิสัยเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจากอำนาจเหนือวิสัยไม่ใช่เป็นไปตามปกติทั่วไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ถึงเวลาอันสมควรนะครับจะต้องจบรายการนะเทปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ